ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน คุณผู้ชมผมอยู่ในงาน Milo Futsal Champion สองพันสิบหก นะฮะ แล้ววันนี้หนึ่งไฮไลท์ก็คือมี สาม นักแสดงรูปหล่อวันนี้มาเตะบอลกันด้วย ฉะนั้นวันนี้คือเรื่องผู้หญิงเนี่ยเราเห็นข่าวกันเยอะแล้วนะฮะ เรามาผมไม่ไม่ผมผมไม่ได้
นี่ไง
เกริ่นเฉยๆ
ผม
เขาเกริ่นเฉย
ผมผมผมเกริ่นเสร็จเดี่ยวมองมาตรงนั้นแล้ววันนี้เราเราเราล้วงหัวใจเรื่องของกีฬาสักนิดหนึ่งดีกว่า
ครับครับ
อ่าเริ่มจากเอาเอาเอาตำแหน่งก่อนแต่ละคนเล่นฟุตบอลเล่นตำแหน่งอะไรคุณป้องณวัฒน์ฮะ
ก็เซนเตอร์ก็ได้ตัวกลางรับก็ได้ครับนี่
ครับผม
นี่เป็นพวกปิดทองหลังพระ
ครับผม
ได้หมดครับ
นี่นี่นี่เป็นโกไหมเหรอ
ผมนี่กองกองหน้าก็ได้โกก็ได้
คุณเดียว เฮ้ยมันคนละขั้วเลยนะหน้ากับโก
เริ่ม เริ่มต้นครับเริ่มต้นเราเริ่มจากศูนย์หน้าก่อนนะแต่ว่าผู้รักษาประตูเนี่ยอยากลองในในยุคหลังๆหรือ
อ๋อ ครับ
ได้ข่าวว่านิ้ว
พูดง่ายๆว่าเหนื่อยวิ่งเหนื่อย
นิ้วนี่หัก
หักหักมาแล้วครับนี่นี่โก
นิ้วหัก นิ้วหักและสาเหตุเป็นโกเพราะอะไรรู้ไหมเวลาเล่นเนี่ยเขาบอกว่าเก้าสิบนาทีอยู่ครบไม่ต้องโดนเปลี่ยนตัวออก
โกตัวจริงเลย ใช่ใช่ไม่ต้องวิ่งด้วย
รายการนี่การนี่เพิ่งรู้ว่าเตะบอลนะให้ป้องนี่เพิ่งรู้ว่าเล่น
ๆจริงๆผมต่อยมวยจริงๆผมต่อยมวยแต่ให้เล่นผมเล่นเซนเตอร์ดีกว่าไม่ต้องวิ่งเยอะใช่เน้นใครแบบใครผ่านไปเตะคอ
เออ อ่า
ปวด
เลยครับผม
โหด
แข็ง
อันนี้เป็นการขู่คุณป้องหรือเปล่าฮะจะเตะบอลแล้วอยู่ดีบอกผมเล่นมวยคุณป้องฮะ
มาก เดี๋ยวผมกะแล้วน้องเจ็ดขวบแปดขวบเดี๋ยวหวดให้หมดเลย
จะโบ้งในหัวทิ่มเลย
โอ้ย เป็นไงเป็นไงพี่ผมนี่แมนมาก
พวกนี้เป็นคนชัดเจน รู้แล้วป้องเชียร์อาร์เซนอลไหม
อุ้ย
เอานี่เอ้าพี่เพิ่งที่
ช่วงนี้
อุ้ย
นัดแรกโดนลิเวอร์พูลสี่สามมาเหรอ
นัด
อ่อนอ่อนมาไทยลีกเหรอ
เออ โอ้โห เฮ้ยโอ้โหมัน
ช่วงนี้ฟอร์มไม่ค่อยดีก็ต้องเงียบครับเอาเลยครับผม
เออแต่ป้องก็ป้องก็เป็นคนสองใจ
ครับครับ
ฤดูกาลแรกอาจจะไม่แต่ว่าอีกหนึ่งทีมเป็นแชมป์ปีที่แล้วนะครับอ่าถูกไหมแก้ให้เต็มที่แก้ให้เต็มที่เดียวเชียร์ใครฮะ
เลสเตอร์ครับผมอ่า
ลิเวอร์พูลครับผม
โอ้โห
เปิดฤดูกาล
สาวแตกเลย
เปิดฤดูกาลโอเค
ทำไมทำไมเชียร์ลิเวอร์พูลอ่ะ
อันนี้โอ้โหเริ่มจากสมัย
คิดว่ามีอนาคตไหม
โอ้มีอนาคตแน่นอนครับจริงอนาคตสดใส
ครับผม เพราะอะไรเพราะอะไร
เพียงแต่ว่าคือก่อนที่เราประสบความสำเร็จเนี่ยทุกคนจะต้องมีอุปสรรคบ้างถูกไหมฮะต้องผ่านให้ได้นิดหน่อยเอง
เออ ถูก ลิเวอร์พูลนะชนะอาร์เซนอลแต่แพ้ใครครับเมื่อคืน
เหมือนลี่
สองศูนย์สองศูนย์นี่ความเมล็ด
เออ ยังไง
แต่มีคนหนึ่งหน้าตาดีหน้าตามีความสุขเป็นพิเศษนะ
ผมเด็กผีครับผมเด็กแมนยู
ใช้เงินซื้อความสำเร็จโอ้โห
เอาชนะคือชนะชนะคือชนะจบ อย่าวอแว อย่าว่าแม่ชนะคือชนะครับผม
อ่ะคิด คิดว่าปีนี้แมนยูเป็นแชมป์ไหม
เอาจริงนะ ผมว่าอาจจะยังไม่ แต่ว่ามันอยู่ในช่วงในช่วง
แอบ
process ที่กำลังจะ
save ตัวเองก่อนเลย
level up แล้ว
Save save
level up แล้วเพราะปีที่แล้วนี่อาจจะเละเทะไปหน่อยนี่ครับผม
เพราะว่า เพราะถ้าดูการเงินนี่ไปเยอะกว่าทีมอื่นเยอะเลย
ครับผม
ลิเวอร์พูลอ่ะคิดว่าแชมป์ไหม
ลิเวอร์พูลเหรอครับผมคิดว่าปีนี้เนี่ย
ปีหน้าได้แชมป์ไทยลีกครับ
อันนี้
ได้แชมป์ไทยลีก
คนคนละลีกกันคนละลีก
อ๋อขอโทษขอโทษเห็นมันเลเวลเดียวกัน
คือ คือเราขอให้ระดับเราดีดีขึ้นกว่าเดิมผมว่า
อ่า
top three ขึ้นกลับขึ้นมากลับขึ้นมา
นี่
โอ้ยง่วงเลยง่วง
หนึ่ง top three แน่นอน
ง่วงเลย
ป้องมีคนบอกอาร์เซนอลเขาบอกว่าแมนยูเชลซีลิเวอร์พูลเลสเตอร์แข่งกันไป
ครับผม
อาร์เซนอลจองที่สี่เสมอ
น่าเกลียด ปีแล้วก็ที่สองอยู่ ปีนี้ก็จริงๆก็อิจฉาพูดถึงอิจฉาแมนยูอิจฉาลิเวอร์พูลก็ซื้อกันโคมโคมเลยเดี๋ยวเขาโป๊กโป๊กมาเราก็ได้ชาก้ามาตัวเดียวนะ
อ่า
ไม่รู้เจ๊เวนนี่เหนียวเหลือเกินก็หวังว่านักเตะเขาบอกทีมที่ไม่เปลี่ยนแปลงเยอะเปลี่ยนแปลงน้อยเนี่ยอาจจะดีก็ได้
อ่า มั่นคง
ลองดูแล้วกัน
อ่า
เชื่อมั่นในมือเจ๊อยู่ครับ
เพราะว่ามีมีนักเตะเก่าๆนี่ก็เก่งขึ้นเยอะ
มีนักเตะญี่ปุ่นด้วยนะ
เรื่องการพัฒนา
มีนักเตะญี่ปุ่นด้วยนะ
โอ้ตอนแรกบอกซื้ออาซาผมดีใจมากเลย
อ่า
เอเดงอาซามาอยู่กับเราเหรอ
อ่า
อาซาโนะ
<laughs> ญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เหงาเลย
อ่ะ นี่ถ้าเกิดเราเชียร์ใครเนี่ย แฟนเราจะต้องเชียร์ทีมเดียวกับเราไหมสำคัญแค่ไหนในการที่แฟนเชียร์ทีมเดียวกับเรา
ต้องถามก่อนว่าคนไหนก่อนเปล่า
เออเออ
หลายทีม
เดี๋ยวเรื่องนี้ชงเลยถามไปพี่เป็นเป็นเป็นพิธีกรให้พี่เป็น
คนไหนก่อนเปล่าหลายทีมไง
ตอนนี้เขามีตอนนี้เขามีกี่คนล่ะ
ไม่มีครับวันนี้ก็มีเพื่อนๆกันทั้งนั้นครับเราก็โฟกัส
อ่าเป็น
ตอบ
เราก็
เป็นไงกัน
ผมได้
โฟกัสที่งานดีกว่า
เป็นไงเป็นไง
อ่ะอย่าให้ผมพูดนะอย่าให้ผมพูดนะ
นะฮะ ไม่ต้องเลย อย่าให้โฟกัสที่งานนะครับเราแบบว่าโคตรโคตรพระเอกเลย
อย่าให้โฟกัสที่งาน แฟนถ้าแฟนเชียร์แมนยูสมมติสวยมากไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น ไม่จำเป็นไม่จำเป็นทีมไหนก็ได้
นี่
ทีมไหนก็ได้ผมแฟร์ๆเลย
แล้วตอนนี้มีไหมแฟน
ยังเลยครับ
ยัง
แต่ว่าไม่ได้ปิดนะ คนหาประกาศเลยได้ไหมครับผ่านรายการนี่
เออ
เห็นไหมแมนนะแมนนะ
อาการกัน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 
ดีดีดี
ผมมีแฟนแต่ว่าแฟนผมไม่ดูบอลแฟนผมไม่ดูบอลเพราะฉะนั้นเชียร์ทีมไหนก็ได้แล้วแต่ผม
ครับ อันนี้ก็ดีนะไปอีกแนวเลยไม่ต้องให้เขานั่นเลย
ผมเปิดใจผมเปิดใจครับผม
อย่าเปลี่ยนช่องดูละครกันแล้วกัน
ส เออ แต่ไทยลีกอ่าตอนนี้ไทยลีกน่าจะเป็นปีที่ไทยลีกเข้มข้นที่สุดเลยนะปีนี้
ครับ ครับผม
นี่เชียร์ใคร
ต้องเมืองทองครับเพราะว่าผมไปเตะสนามเขาบ่อยๆ
อ๋อ
รู้จักกับพี่ๆทีมงานเลยเราก็เรียกว่า กรุงเทพด้วย
ต่อเพราะกลัวไม่ได้ไปเตะบอลกับเขาว่าง่ายเหอะ
ครับพี่โอผมเตะด้วยนะเหมือนเดิม่
อาโอเค
เมืองทองเมืองทองครับ
ครับผม
แต่คนที่มาแปลก
ครับ
เชียร์ใคร
ผมนี่ต้องเริ่มต้นจากถิ่นที่อยู่ของผมเลย
โอ้โหนี่รักนี่รัก
ผมนี่เด็กพันท้ายนรสิงห์สมุทรสาครครับ
โอ้โห
ผมเชียร์สมุทรสาครแน่นอนฮะ
ครับผม
เยี่ยม
สุดยอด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 สุดสมุทรสาครนี่เชียร์แมนยู
ติดตามติดตามเรื่อยๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้เสมอครับผม
ถ้าไทยลีกใช่ไหมครับ
เชียร์แมนยูใช่ไหม
ผมเชียร์ลิเวอร์พูลครับเพราะว่าลิเวอร์พูลอยู่
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังยังยัง
ไทยลีก
โอ้
คนละลีกอุ้ย
ขอโทษเห็น
โอ้โห
อังกฤษ
เห็นมันเลเวลคล้ายๆกัน
เฮ้ยคนละโซนเลย
ขอโทษขอโทษ
โอ้โหหยามจริงๆผมว่าลิเวอร์พูลเจอเมืองทองป้องว่าใครชนะครับผม
โอ้ยเมืองทองอยู่แล้วโอ้เด็กเมืองทอง
เบียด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 บอกเบียดสองเมล็ด
เอาละฮะคุณผู้ชมนี่อันนี้คือความสนุกนะครับของพระเอกของเราในวันนี้อยากจะเฮ้ยคุยทีมฟุตบอลไปแล้วสุดท้ายนักเตะขวัญใจให้เลือกเมืองนอกคนหนึ่งกับไทยคนหนึ่งบอลนอก
ต้องเป็นแฟนปืนก็ต้องอองลีนะครับเรียกว่าสุดยอดนักเตะนะฮะของไทยตอนนี้นาทีนี้ก็ผมชอบอดิศักดิ์ไกรสอนครับอืม
อองรีเทียรี่อองรี อ่านี่เขา จงรักภักดีจงรักภักดี
ครับผมจุฬา
ครับผม
ต่างชาติชอบสุดตั้งแต่เดี๋ยวนะเอาคนที่ทำให้ผมดูฟุตบอลเลย
โอ้โหนี่ต้องย้อนไปเลยนะใคร
ดูฟุตบอลเลย
ใครใคร
สามเปียสามเปียอิตาลี
ปักโจ้เหรอ
โรเบโตบังโจโอ้โหคนนี้นี่แบบ
โอ้
ไม่ทันจริงๆ
ไม่ทันไม่ทันเราเด็กไปเราเราเด็กไปเราไม่ทันใครว่าบักโจ้
ติดตาม โอ้โหจริงเหรอพี่ บังโจแบบ
รู้จัก
สุดยอดทำให้ผมแบบเล่นฟุตบอลแล้วก็เชียร์ฟุตบอลตั้งแต่ตอนนั้นเลย
อ่า แล้วบอลไทยล่ะครับ
บอลไทยนี่ต้องขอย้อนไปในยุคดรีมทีม
นี่ทำไมต้องย้อนนี่นี่พูดเหมือนคุยกับคนห้าสิบจะย้อนอะไร
ไม่จริงเพราะว่าเพราะว่าหลายอย่างที่ทำให้ให้เราชื่นชอบเขามันเป็นจุดเริ่มต้นของเราหลายๆอย่าง
อ่าดีดี
พี่แบนตะวันศรีปานตอนนี้คือโค้ชทัชตะวันศรีปานครับผม
โอ้ นี่นี่เขาก็เมืองโทเหมือนกันอ่ะคุณล่ะ
ครับ
ผมผมชอบรอยคีนครับ ถ้าเป็นนักเตะไทยผมชอบสตีเฟนเจอราร์ดที่อยู่ไทยลีกครับผม
โจ๊ก
เอาเอาแล้ว
ไอคนนี้นี่น่ากลัวนะอะไรอะไรก็เข้าเรื่องรุนแรงตลอดอะ
แล้วเวียน
ไปการเรียกพูลจำมันว่ามันไว้นะครับ
ครับผม
นี่นี่นี่ตกลงเขาคือคุณมีความรู้เรื่องฟุตบอลไหมว่าลีกลีกไหนลีกไหน
เออ
อ๋อเอาผมผมเข้าใจมาตลอดว่าลิเวอร์พูลอยู่ไทยลีกไม่ใช่
คุณ
เออ
ครับอ๋อ
ก็ตอนนี้จะมีแฟนคลับเพิ่มโดยเฉพาะแฟนลิเวอร์พูลนะครับใครก็สามารถมาติดต่อกันได้นะคุณผู้ชม
โอ้กดกดดันตลอดกดดันตลอดคนนี้
อ่ะ วันนี้ครับคือเราสามคนวันนี้คุยกันเรื่องฟุตบอลก็ขอบคุณมากนะครับที่มาร่วมงานไมโลในวันนี้ขอบคุณครับป้องครับเดี๋ยวสวัสดีครับขอบคุณครับแฟนลิเวอร์พูลจำหน้ามันไว้นะครับผมไม่เกี่ยวนะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
หล่อจริงๆ สาวๆ ดูนี่คงแบบกรี๊ดกราดกันเลยนะเนี่ย กรี๊ดทั้งพิธีกรแล้วก็แขกรับเชิญ <laughs> ค่ะ และค่ำคืนนี้ค่ะ ห้ามพลาดค่ะกับรายการ Sport Mafia ค่ะ กีฬาตัวพ่อนะคะ ทางช่อง ยี่สิบแปด ห้าทุ่มครึ่งค่ะ เปิดเจอกันได้เลยค่ะ กับคุณแชมป์พีราพลค่ะ
วันนี้มีเรื่องสุดยอดเยอะแยะมากมาย
เยอะด้วย
มีนักกีฬาสาวที่แม้จะเลิกเล่นไปแล้วแต่หลายคนคิดถึงเธอมาก
อืม
สิบกว่าปีที่เธอเลิกเล่นไปแล้วแต่ทุกวันนี้หลายคนบอกว่าเธอก็ยังคงเป็นนักกีฬาที่สวยที่สุดเท่าที่โลกนี้เคยมีมา
อ
นะครับ
ืม
รวมไปถึงอีกหนึ่งสิ่งสำคัญก็คือรายการของเราชื่อว่ากีฬาตัวพ่อ Sport Mafia
ค่ะ
มีวิธีการเลี้ยงลูกแบบตัวพ่อจริงๆ
อ๋อ
คือบางครั้งเนี่ยความรักมันอาจจะทำร้ายลูกก็ได้เขาเลยมีคำว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตัง
ให้ตี
ให้ตีถูกต้องฮะ
ตลกมากเลยค่ะ
อันนั้น อันนั้นผิดนะฮะต้องรักลูกให้ตี
ให้ตี
ฉะนั้นคุณผู้ชมครับอันนี้มากกว่ารักลูกให้ตีอีกอันนี้รักวัวให้ผูกรักลูกให้ชก
อืม ชกเลย
ครับฟังดูแล้วอาจจะดูบอกเฮ้ยเลี้ยงลูกภาษาอะไรแต่ถ้าคุณผู้ชมดูรายการคืนนี้ห้าทุ่มครึ่งเปลี่ยนเปลี่ยนช่องนิดนึงเป็นช่องยี่สิบแปด
รุนแรงหรือเปล่า ยี่สิบแปด
คุณผู้ชมจะบอกว่าเป็นการเลี้ยงลูกที่ได้ใจแล้วสะใจมาก
อืม โอเคส่วนวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะสัปดาห์หน้า ในวันอาทิตย์ค่ะ เวลาดีๆนะคะ เที่ยงตรงค่ะทางช่อง สิบสาม เปิดเจอได้เลยค่ะ กับรายการแชมป์ จัดไปค่ะ และวันนี้เราสองคนนะคะต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ